กลับมาติดตามกันต่อนะคะที่เราพูดถึงก็คือเรื่องบันจี้จัมป์นี่แหละ
อือฮึ
นะคะที่พี่กอล์ฟเองขึ้นแล้วคนหลายคนก็โอ้โห
เนาะ
ตกใจเหมือนกันว่าเรื่องอะไรยังไงมันเป็นยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเรื่อง ตั้งแต่ที่เครื่องเล่นเนี่ยที่เราเรียกว่าบันจี้จัมป์เนี่ยเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เข้ามาสู่แหล่งท่องเที่ยวบ้านเราเนื่องจากบ้านเราก็แหล่งท่องเที่ยวนานาชาติ ปัจจุบันจนถึงก่อนเกิดเหตุวันเกิดเหตุเลยก็ได้รวมนะครับ มีเหตุการณ์ที่ทำให้มีการสูญเสียชีวิต กับเครื่องเล่นดังกล่าวเนี่ย ถึง3แห่ง
คนละแห่งหมดเลย
คนละแห่งหมดเลยครับ แล้ว
นี่ครั้งที่3หรือว่าครั้งอ๋อค่ะ
นี่ครั้งที่ 3ครับ ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นใน พื้นที่หาดป่าตองเหมือนกันใกล้ๆซอยบางรานะครับ
ค่ะ
ตกลงมาเสียชีวิตกระแทกกับปูนเลยครับพื้นปูน ซึ่งผมก็ยังงงว่า ตรงเนี้ย เขาอนุญาตให้มาเปิดเป็นเครื่องเล่นบันจี้จัมป์ได้ไงเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่มีบ่อน้ำเลยแต่ลงมา
ค่ะ
สู่ปูนโดยเฉพาะเลยเป็นพื้นปูน
ค่ะตรงนั้นคือตอนนั้นคือ
ซอยหลัง เขาเรียกว่าไทยแปนนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นผับที่ตอนหลังนี่ก่อนมันเกิดมีเรื่องที่เป็นซอยเข้าไปข้างในนะครับ
หมายถึงว่าที่เกิดเหตุอะค่ะอยู่ดีๆโหม่งลงมาเจอพื้นได้ยังไง
สายของสายยืดนะครับ
ค่ะ
ขาด
อ๋อ สายขาดเลยเหรอ
ก็เหมือนกับดิ่งพระสุธาดีๆนี่เองก็แทกกับปูนแล้วเสียชีวิตคาที่เลยอันนั้นคาที่เลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิด มีไม่ต่ำกว่า15 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ผมยังอยู่หนังสือพิมพ์เดนิว
โอ้ตั้งแต่ยุค โอ้ตั้งแต่ยุคบันจี้จัมป์ยังฮอตๆอยู่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ตั้งแต่ผมอยู่หนังสือพิมพ์เดนิวเพราะผมอยู่ไทยรัฐเนี่ยเข้าสู่ปีที่13ผมอยู่เดนิวเนี่ย12 ปีผมจำได้ว่าเหตุนี้ผมไปทำเนี่ยตายคาที่เลยเพราะกันพื้นที่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน ต่อจากนั้น มีบันจี้จัมป์ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา
ก็ทิ้งช่วงห่างเหมือนกันนะพี่
ครับก็ทิ้งยาวมาเลยเพราะเป็นการคุมกำเนิด ตอนนั้นท่านผู้ว่าจังหวัดสมัยนั้นก็คุมกำเนิดเลยเพราะมันเป็นเครื่องเล่นใหม่
ค่ะ
ใหม่ไม่ใหม่คุณนกก็คือ ไม่มีกฎหมายรองรับนะไอ้เครื่องเล่นประเภทนี้แต่ไปรองรับเนื่องจากใช้พรบ
อืม อืม
ควบคุมอาคารแทนเนื่องจากเขามีความสูงเหมือนกับอาคาร
ค่ะค่ะ
สุดท้ายครั้งที่2ก็คือเป็นบันจี้จัมป์ในพื้นที่ของกระทู้
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวเป็นคนงานขึ้นไปตรวจสอบ
ค่ะ
ไอ้โทษทีไม่ใช่ของกระทู้เป็นของฉลอง
ค่ะ
นะครับ คนงานขึ้นไปตรวจสอบสลิง
ค่ะ
แล้วขาดลงมาทั้งกระเช้าอะครับ
อ๋อเป็นกระเช้าอ๋ออ๋อ
ปกติมันจะมีแท่นกระเช้าขึ้นถูกไหมฮะขาดลงมากระแทกกับพื้นข้างล่างเสียชีวิต แล้วก็มาครั้งนี้ครับล่าสุดเป็นบันจี้จัมป์ในย่านของถนนสายน้ำเย็นนะครับตำบลป่าตองหรือหาดป่าตองบ้านเราเหตุเกิดเมื่อวานนะครับในช่วงเย็นของวันที่
ค่ะ ค่ะ
27 พฤษภา ทางโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลป่าตองนะครับได้รับ ผู้บาดเจ็บเป็นชาวยูตอนแรกคิดว่าเป็นยูเครนแต่จริงตรวจสอบภายหลังเนี่ยเป็นชาว
อืม
เขาเรียกอะไรคูเวต
คูเวต ค่ะ
นะครับ มีรถ นำเข้ามาส่ง ที่เวรเปด้านหน้าห้องฉุกเฉิน
รถนั้นเป็นรถจากไหนคะ
เป็นรถกระบะ
ค่ะ
ตามคำบอกเล่าของเวรเปนะครับที่คุยกับผมเป็นรถกระบะพามาส่ง
ค่ะ
แล้วเวรเปก็ช่วยกันนำเข้าห้องฉุกเฉินซึ่งสภาพตอนแรกเนี่ยเลือดออกในปาก
ค่ะ
ก็คือไหลออกมาแล้วคนนำส่งอ่ะ อ้างว่า
ค่ะ
ผู้บาดเจ็บหายใจไม่ออกแล้วสลบไป
ค่ะ
เข้ามาสู่กระบวนการของการรักษา พยาบาลและแพทย์ก็ช่วยพยายามเช็คชีพจรแล้ว CPR หรือปั๊ม แต่เสียชีวิตแล้ว จากนั้นน่ะ ก็นำเข้าสู่การเอ็กซเรย์ก็พบว่าคอเนี่ยหัก
อืม
ซี่โครงขวาหัก
ค่ะ
นะครับทำให้ถึงแก่ความตาย ในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนที่คนขับรถกระบะจะออกไปเนี่ย ได้ยอมรับกับเวรเปบอกว่าตกมันที่จำเสียชีวิตนี่คือที่มาในวันเมื่อวานนะครับคือ27เราก็ผมได้ข่าวมาจากกุศลธรรมทีมผมก็บอกว่า
อืม ค่ะ
มันมีเหตุการณ์ไงพี่ผมก็ขยายผลไล่คุยกับนายตำรวจที่เกี่ยวข้อง จนได้คุยกับพันตำรวจเอกชัยวัฒน์อุ้ยคำนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระทู้ท่านก็ไปตรวจที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ผมก็ให้ทีมเนี่ยตามไป ปรากฏว่า เขาอ่ะค่อนข้างไม่ให้เข้าเขากีดกันในการถ่ายภาพหรือข้อมูลแม้แต่ร้อยเวรก็ยังกีดกันผู้สื่อข่าวทีมผมที่ไปแต่เพียงว่าด้วยความอาจจะไม่ได้รู้จักกันนะครับก็จะไม่ค่อยให้ถ่ายหรือค่อยกีดกันเรื่องของถ่ายศพอะไรก็ตาม
อืม อืม ค่ะ
สุดท้ายได้ข้อมูลโดยพี่อุ้ยก็คือพันตำรวจเอกชัยวัฒน์อุ้ยคำก็บอกผมทางโทรศัพท์ว่า ผู้เล่น อายุ 25 ปีเป็นชาวคูเวตนะครับเป็นชายนะครับก็อย่างที่หลายๆคงเห็นแล้วครับก็คือนำหน้าได้อับดุลอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ได้ขึ้นเล่นเนี่ยก็คือขึ้นไปเล่นที่เครื่องเล่นแล้วก็โดดลงมา
ค่ะ
คือก่อนหลายคนท่านผู้ชมคงเคยเห็นเครื่องบันจี้จัมป์อาจจะเคยเล่นนะครับ ที่ข้อเท้าทั้งสองข้างเนี่ยจะถูกรัด
อืม
ด้วยข้อต่อกับตัวยืด
ค่ะ
นะครับตัวยืดนี่ก็วัดความสูงมาเรียบร้อยแล้วตามมาตรฐานที่ทุกคนก็ดูแลอุปกรณ์ ผู้เสียชีวิตเนี่ยกระโดดลงมานะครับก็คือจ้ำลงมา เพื่อจะลงสู่บ่อน้ำข้างล่างจะเป็นบ่อน้ำใหญ่มาก
ค่ะ
ปกติแล้วก็เหมือนเราพุ่งเหลาลงมาครับหัวก็จะลงมา ก็แตะน้ำแล้วก็ดีดขึ้นไป
ค่ะ
จังหวะที่สวิงขึ้นไปนั่นนะครับทำให้ข้อต่อที่ข้อเท้าเนี่ย หลุด
อ๋อ
ช่วงที่สวิงเนี่ยร่างมันก็
มันเหมือนหลวมค่ะ
จะลอยอยู่บนอากาศถูกไหมฮะเหมือนมันหลวมแล้วหลุด
ค่ะ
หรือมันคลายตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยหลุด ทำให้ร่างของผู้ชีวิตเนี่ยไม่ได้ตกลงน้ำถ้าตกลงน้ำคงรอด
ค่ะ
ตกที่พื้นดินข้างๆก็ไม่ต่างกับแรงอัดกระแทกกับปูน
ค่ะ
นั่นแหละครับคอหักซี่โครงขวาหัก ตกไปที่พื้นดิน ด้านข้างของบ่อน้ำซึ่งวันนี้ ท่านนายอำเภอกระทู้ทางนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองทาง พิสูจน์หลักฐานทาง ตำรวจภูธรกระทู้ไปตรวจที่เกิดเหตุตรวจอุปกรณ์ เบื้องต้นในขณะนี้นะครับที่เราเสนอรายการนี้อยู่นะครับยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับ ผู้ที่เกี่ยวข้อง อยู่ระหว่างการตรวจสอบ อายุงานของอุปกรณ์ที่ใช้ต่างๆนั่นเป็นขั้นตอนที่ต้องทำตามกฎหมาย นะครับผมคุยกับทาง พนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒินะครับ พันตำรวจเอกทรงวุฒิขุนจันทร์ก็คือเทียบเท่าพันตำรวจเอกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ระบุว่าเนี่ยก็คงต้องรอผลในการตรวจพิสูจน์ต้องส่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานที่กรุงเทพมหานคร ประมาณ1 เดือน
ค่ะโอ้ตั้งเดือนนึงเลยเหรอ
ใช่ ผมโห ผมบอกผู้กำกับ1 เดือนเลยเหรอ นั่นแหละก็ต้องคิวมันเยอะ
ค่ะ
การตรวจพิสูจน์หลักฐานไม่ใช่มีของเราที่เดียวของเราก็มีนะครับพิสูจน์หลักฐานแต่เพียงว่าการตรวจสรุปเป็นผลมาได้เนี่ยต้องเป็นของ
ส่วนกลาง
ส่วนกลางซึ่งจริงๆแล้วพันตำรวจโทกิติศักดิ์หนูพึ่งเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการของพิสูจน์หลักฐานของภูเก็ตอยู่แล้ว แกก็ไป ก็ตรวจแต่จริงๆหลักฐานนั้นมันข้ามเกิน12 ชั่วโมงมาแล้ว
ค่ะ
เหตุเกิดประมาณ 5:50 ข้ามมาจนวันนี้บ่ายโมงก่อนจะไปตรวจกัน
ไม่หลังจากคือหลังจากเกิดเหตุกับนักท่องเที่ยวรายนั้นเขาให้บริการต่อไหมคะ
ไม่ครับ
หยุดเลย
ครับนายกเทศมนตรีด้วยอำนาจของ ผู้บริหารท้องถิ่น นะครับก็สั่งหยุดบริการนะครับเพื่อรอการตรวจสอบ จนที่เมื่อช่วงบ่าย 2ของวันนี้นะครับ28ทางนายอำเภอกระทู้ก็ไปตรวจสอบโดยเป็นคำสั่งของผู้ว่าการจังหวัด ให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือความประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีแจ้งข้อกล่าวหาใดๆมันก็ต้องมองให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่มีสิทธิ์ออกมาพูดอยู่แล้วถูกไหมครับอันเนี้ย ผมเป็นญาติผมก็ต้องเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแน่นอนอยู่แล้วว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ ผู้ประกอบการผมว่าสู้อยู่แล้ว แต่เพียงว่ามันจะจบ ยังไงเนี่ยดูจากหลักการดูจากหลักฐานมันหนีไม่พ้นเรื่องของความประมาทอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ใครที่เป็นผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหานั้นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งพวกเราในฐานะผู้นำเสนอเนี่ยก็จะนำเสนอข้อเท็จจริงอยู่แล้วแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเพราะเราถือว่าเราไม่รู้จักทั้งสองฝ่ายนะครับส่วน เขาก็ทางผู้จัดการบันจี้จัมป์ดังกล่าวเนี่ยก็บอกว่าเขาทำมา13 ปีแล้วนะ
ค่ะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวหรือไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพวกนี้เลยนะจนครั้งนี้ก็ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องของอุปกรณ์อะไรตรงไหน
ค่ะ
ซึ่ง ก็ต้องรอผลการ
ตรวจ
ตรวจก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
อีกเดือนหนึ่งนะ ว่าจะยังไง
แต่ผมได้ความรู้ใหม่คุณนก
ว่า
คือที่ผ่านมาเครื่องเล่นบันจี้จัมป์เนี่ยในประเทศไทยเลยนะ มันไม่มีการขออนุญาต เนื่องจากมันไม่มีกฎหมาย
มันไม่มีกฎหมาย
ในการควบคุมเครื่องเล่น
ค่ะ
แต่มันใช้พรบควบคุมอาคาร เข้ามาโดยใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเข้าไปควบคุมดูแลแต่ที่ผ่านมาเนี่ยทางเทศบาลก็ยืนยันนะครับว่ามีการตรวจสอบที่นี่มาโดยตลอด
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร บกพร่องก็ให้เปิดบริการเลยตอนนี้ต้องไปอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าสถานที่นี้มีการขออนุญาตหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
เป็นเรื่องของการขอหรือการจดทะเบียนนั่นอีกเรื่องหนึ่งส่วนการควบคุมพรบอาคารคือตัวความสูงของปั้นจัน
ค่ะ
ที่มีเป็นหอขึ้นไปนะทางผู้อำนวยการกองช่างเนี่ยเขายืนยันว่าเขาตรวจสอบมันโดยตลอด
ค่ะ
แต่ตรงนี้แหละมันก็ต้องไปดูเรื่องของอุปกรณ์
ค่ะ
accessory ที่มันใช้
ที่ใช้อยู่มัน
ซึ่งมันน่ากลัว <laughs> ผมเห็นแล้ว
เป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่นกไม่เล่นอ่ะ
โอ้เป็นกีฬาที่คือ
ไม่กล้าเล่น
คนกลัวความสูงอ่ะลืมไม่ได้เลย
<chuckles> ไม่กล้าเล่นเนาะเอางั้นเดี๋ยวเราคอยดูแล้วกันว่าอีกสักเดือนนึงว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าวันนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงก็เกิดกับนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
ใช่ ครับ นี่เราไม่ได้ให้ท่านผู้ชมดูภาพเลยมันเกิด
โอ้ใช่ลืมเดี๋ยวก่อนจะไปข่าวต่อไปไปชมภาพนี้กันก่อนค่ะภาพข่าวนี้กันก่อน
เนี่ยครับ
นี่แล้วตอนขึ้นไปยังไงอะ
มันจะสูงเนี่ยมีหนอง เนี่ยครับเขา ก็จะมีเหมือนกับที่ผมบอกอย่างเคสที่2ที่ตกมาก็คือเป็นกระเช้า
เป็นลิฟต์อ๋อเป็นกระเช้าอ๋อโอ้โหมันสูงมากเลยนะ
เนี่ยครับก็เลยใช้พรบควบคุมอาคารเรื่องของความสูงเข้ามาใช้ในการควบคุมนะครับ เนี่ยครับ
ข้างล่างเป็นบ่อน้ำเหรอเป็นบึง
ครับส่วนใหญ่บันจี้จัมป์ทุกๆที่ครับข้างล่างจะเป็นสระน้ำที่มีความลึกที่สามารถรองรับเวลาถ้าเกิดพลาดหลุดมาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวชอบตื่นเต้นคือศีรษะจะสัมผัสกับน้ำช่วงแรกครับ
ค่ะ แตะน้ำนิดนึง
จัมแรกครับจะโดนแต่จัมที่2มันก็จะสวิงเบาขึ้นแล้วก็จบที่จัมที่3แล้วก็ทางคนดูแลก็จะนำขึ้นมานะครับ
เสียชีวิตทันทีไหมคะ
จริงๆแล้วนะครับจากสถานที่จากจุดที่ไปชี้เนี่ยเหมือนเราโดดดิ่งพระสุธาเอาศีรษะกระแทกพื้นจริงๆแล้วคอหักเสียชีวิตตั้งแต่ตรงนั้นแล้วครับ แต่ด้วยความอย่างผู้พบเห็นในเหตุการณ์พนักงานเขาก็ต้องรีบนำ
อืม
นะครับนำไปส่งโรงพยาบาลตามปกติ
ส่งโรงพยาบาล
ทีมงานลองเอาภาพตอนที่นายอำเภอไปตรวจนะครับ
ในเนี่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุยต่อดูภาพ
จะมีทีมนายอำเภอไปตรวจนะครับอันนี้เป็นวันแรกที่เราเย็นนั้นเลยที่ทีมงานผมไปนะครับวันแรก
แล้วที่ลงมากระแทกคือตรงไหนอะคะเพราะมันดูเป็นน้ำหมดเลย
เนี่ยฮะก็เดี๋ยวจะมีอีกเฟรมของภาพนึงก็คือนายอำเภอไปตรวจแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นจุดที่ตก ทีมงานว่าไง ใครส่งอะไรมานก
อยากให้พูดเรื่องการที่จะเปิดไฟแดงตรงควนดินแดงครับมันแก้การจราจรตรงไหน
อ๋อขาเหรอเนี่ย ขาเข้าหรือขาออกดิ
การที่จะเปิดไฟแดงตรงควนดินแดง
นี่ครับนายอำเภอไปตรวจวันนี้นะครับเนี่ยครับไปดูอุปกรณ์ตัวนี้คือเหมือนกับคนที่ปีนหน้าผานี่จะใช้ตัวพวกนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวยืดนะครับ
ค่ะ ค่ะ มันก็จะล็อกอย่างดีไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับคือเมื่อมันเข้าไปเกี่ยวมันก็จะร่อนเนี่ยแต่ เขาก็ไม่เข้าใจว่ามันคลายออกมาได้ยังไง เนี่ยครับจะเป็นสายยืดเนี่ยครับตัวคล้อง ซึ่งตัวคล้องมันก็แข็งแรงนะ
มันคือตัวคล้องนี่เหรอคะที่หลุด
ก็เขาบอกว่ามันเลื่อนหลุดจากตัวคล้อง
มันหลุดได้ยังไงตัวนี้
ผมก็ยังงงว่าหรือตอนเขาคล้องกับขาเขาไม่ได้ล็อก
ใครเป็นคนใส่อะคะเจ้าตัวหรือว่าเจ้าหน้าที่
โอ้ย เนี่ยครับตกมาทุ่งนา
อ๋อ
ต้องเจ้าหน้าที่อยู่แล้วครับไม่โตตัวใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
นี่ครับจุดที่
ที่
curve ตกลงมาที่ถ้าตกเนี่ยครับ
เหมือน
ถ้าตกในหนองน้ำเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ลุ้น
ค่ะ
ให้รอดชีวิตถูกไหมครับเพราะมันเป็นแรงน้ำแต่ถ้าจะตกกระแทกพื้นเนี่ยยังไง ก็ จบ ชีวิตดูความสูงคุณนก
อืม
ตอนนี้ผมนอกจากอันเนี้ยก็ไม่มีแล้วนะ ที่จะมีบันจี้จัมป์ในพื้นที่บ้านเรา
ค่ะ
ก็จะมี3จุดที่ผมเคยแล้วทั้ง3จุดเกิดอุบัติเหตุมาทั้ง3แล้ว
ครบแล้ว
ครับ คือผมว่าอย่ามีเลยฮะ ผมในความรู้สึกผมส่วนตัวแม้แต่ตัวเองไม่เคยเล่นนะครับแต่ผมดูแล้วอัตราเสี่ยงของการเกิด ค่อนข้างสูง
ค่ะ
สูงในที่นี้ไม่ใช่บ่อยเดี๋ยวเข้าใจกันผิดสูงหมายถึงทุกครั้งที่เล่นเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเกือบ 100% เลยนะ
ค่ะคือมันมีความเสี่ยงอยู่ค่อนข้างสูง
ใช่มันเป็นความเสี่ยงที่เกิดเกือบ 100% คือมันจะหลุดจะขาดจะอะไรก็ตามเคนจะโอ้มันเป็น
อืม หรือจะยังไง มันมีเหตุที่จะเกิดมันเกิดได้มากมายอ่ะมันมีเหตุ
สลิงของเคโอใช่ ใช่แต่ถามว่านักท่องเที่ยวชอบผู้ประกอบการเขาผมว่าผู้ประกอบการคงเดี๋ยวนี้คงไม่ชอบแล้วแหละผู้ประกอบการ
มันตื่นเต้น
ดูแล้วเขาก็เสี่ยงที่จะตกไปเป็นผู้ต้องหา
อืม
แล้วครั้งหนึ่งอะผมว่ามันก็ไม่ได้แพงนะผมดูจากโบชัวครั้งหนึ่ง 2,500
ค่ะ
ถามว่าต่างชาติจ่ายด้วยใช้เงิน ตาต่างชาติก็ไม่ได้แพงแต่เพียงว่า
ค่ะ
ผมดูแล้วมันสุ่มเสี่ยงอ่ะคุณนกอย่ามีเลยอ่ะ
เนาะ
เปิดบ่อปลานั้นเปิดไป
ทำอย่างอื่น
เป็น fishing park ก็ได้
อ่า อย่างเงี้ยน่าสนใจ
ใช่จริงๆผมดูแล้วมันเสี่ยงอ่ะ
ไม่เป็นคนกลัวความสูงไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว <laughs> มีบันจี้จัมป์
ไม่ใช่ไม่เป็นนกคือผมอ่ะเนื่องจากเราทำข่าวนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก
ค่ะ
มันเป็นครั้งที่3แม้แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นที่เป็นครั้งแรกก็ตาม แต่มันก็เกิดเหตุการณ์กับเครื่องเล่นชนิดเนี้ย ในบ้านเราอ่ะ
ค่ะ
มา3ครั้ง3คราแม้แต่จะทิ้งช่วงอย่างที่คุณนกบอกก็ตาม
อืม อืม
แต่มันก็ไม่รอดแก่ชีวิต
ค่ะมัน
ถูกไหมครับถ้าเกิดอ่ะ
เป็นเรื่องความเสี่ยงต่อชีวิตอ่ะอ๋อมัน
ไม่มีใครรอดเลยอ่ะสังเกตถ้าหลุดขาด
ใช่ไหม
เพราะมันสูงขนาดเหมือนคุณโดดลงมาจาก
อ่า
โรงแรมสูง20ชั้นน่ะ
เนาะสูงมาก
โอ้ย
อยากให้พูดเรื่องการที่จะเปิดไฟแดงตรงควนดินแดง
ผมรู้แล้วแหละที่ท่านผู้ชมพูดเนี่ย
มันแก้จราจรตรงไหนยังไงคะ
ผมกลับทุกวันผมผ่านผมเข้าออกทุกวันอย่างนี้ครับตรง
ตรงไหนอะ
ควนดินแดงจะมีไฟ ห่างถ้าขาออกเนี่ย ขาออกจะอยู่ใกล้แยกจะมีจุดยูเทิร์น
ค่ะ
ถ้าขาเข้าก็จะเป็นจุดใกล้ๆกับหมวดการทาง
ค่ะ
ขาออกจะมี เขาเรียกอะไรตรงนั้นเรียกเป็นถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปสู่หมู่บ้านพวกร็อกการ์เด้น
อ๋อ
นึกออกไหมตรงนั้นนะตรงเนี้ยเขาว่ามีเขาติดสัญญาณไฟอ่ะมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในอดีตเนี่ยมันมีโครงสร้างยื่นออกมาอยู่แล้วคุณนกท่านผู้ชมครับแต่ไม่เคยมีไฟ
ค่ะ อืม
ปัจจุบัน เขาจะใช้เป็นไฟกระพริบ
สีเหลืองเหรอ
เพื่อเตือน
อ่า
ว่ามันมีแยก
ค่ะ
มันมีจุดยูเทิร์น ซึ่งจุดยูเทิร์นเนี่ยจะมีซอกของมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ ต่างคนต่างยู
ค่ะ
ขามาเข้าเมือง
ค่ะ
ก็จะมาตรงได้โดยที่ไม่ต้องรอให้รถยูเทิร์นเพราะ
ค่ะ ค่ะ
รถยูเทิร์นก็จะหลบ หลายคนคงคิดว่าไฟเนี้ยกำลังจะเปิดไม่ครับปัจจุบันที่ผมผ่านทุกวันจากประสบการณ์ไม่เคยเปิดเป็นไฟเขียวไฟแดง
ค่ะ มันก็เป็นไฟอย่างนั้น
เขาเป็นไฟกระพริบเป็นไฟเหลืองให้ระวัง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
สิ่งที่ผมพูดจากประสบการณ์เฉยๆผมกลับทุกวันครับเนี่ยเดี๋ยวเลิกก็จะขับเพราะตัวเองอยู่เกาะแก้ว
ค่ะ
ก็จะขับเข้าเมืองกลับบ้านก็จะไม่เคยเจอไฟเขียวไฟแดงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเคสอย่างเงี้ยเคยเกิดขึ้นที่ทางเข้าสนามบินสายเก่าครั้งหนึ่งแล้วจำได้ไหมคุณนก
ค่ะ
ที่รถบรรทุกปี๊บ น้ำมัน
ค่ะ
กวาดเป็นหน้ากองเลยเพราะสัญญาณเหมือนกันเลยเขาด้วยความเคยชินเคยใช้รถ
ค่ะ
แต่ไม่เคยหยุดไฟแดงเพราะในอดีตมันก็เป็นแค่ไฟกระพริบ
พออยู่ดีๆมาเป็นไฟแดง
แต่วันนั้นวันแรกเลยมาเปิดไฟเขียวไฟแดง
เออ เป็นเรื่องเลย
ซัดซะเสียชีวิตเป็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะตรวจสอบว่าเขาจะเปิดจริงหรือ
ค่ะ
ซึ่งเปิดเนี่ย ที่ผ่านมาผมใช้จนถึงเมื่อวานนะผมก็ยังไม่เห็นเขาเปิดเป็น
ค่ะ
สัญญาณไฟเขียวไฟแดงแต่เป็นไฟเหลืองกระพริบเพื่อให้เตือนว่าข้างหน้ามันมีจุดเลี้ยวหรือจุดยูเทิร์นเท่านั้นครับ
ให้ระวังเท่านั้นเอง
ใช่
ค่ะแหมจริงๆเราเกริ่นว่าเราจะเข้าอีกข่าวหนึ่งนะที่เป็นนักท่องเที่ยวเสียชีวิตเหมือนกันพอจะได้ไหมสั้นๆพี่ก๊อฟ
ได้เรื่องอะไรครับ
ที่นักท่องเที่ยวชาวสวิส เสียชีวิตพลาดท่าในลิฟต์
โอ้โหเรื่องนี้ คือเป็นเรื่องสยองขวัญนะในความรู้สึกผมนะผมเก็บศพมาเยอะนะ
โหดมากอะ
คือ โหดไม่เท่าไหร่แต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาตกไปได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับลองนึกภาพตามที่ผมอธิบายหลายท่านที่บ้านคงเคยขึ้นลิฟต์
อ่า
ซึ่งลิฟต์เนี่ยมันจะมีช่อง
ช่องนิดเดียวเองนะ
เมื่อเราเข้าไปในลิฟต์มันจะมีช่องระหว่างตัวลิฟต์กับตัว
ตัวอาคารอ่า
พื้นที่เราจะก้าวข้าม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนจะลงไปในซอกนั้น
ค่ะ
แต่ผมไม่รู้ว่าโรงแรมดังกล่าวที่หาดป่าตองเนี่ย ซอกนั้นนะคนมันลงไปได้ยังไง
ค่ะ
เอาอย่างนี้เบื้องต้นเนี่ย เคสที่คุณนกพูดถึงจะอธิบายท่านผู้ชมเข้าใจง่ายคือ นักท่องเที่ยวชาวสวิสคนดังกล่าวเนี่ยพักอยู่ชั้น 4 ของโรงแรมดังกล่าว
ค่ะ
กดลิฟต์เนี่ย เขาอยู่ชั้น 4 กดลิฟต์ ขึ้นมา แต่ขึ้นมาหรือไม่
ค่ะ
ตอบไม่ได้เพราะ
ค่ะ
ลิฟต์สุดท้ายตอนเราไปตรวจสอบลิฟต์มันค้างอยู่ชั้น 3คือตอนแรกผมงงว่าไปถึงปั๊บประตูมันปิดครับคุณนกเปิดไม่ได้ต้องตามช่างที่ดูแลเรื่องลิฟต์
ค่ะ
มาเปิด
ค่ะ
แล้วก็ให้กุศลธรรม มาช่วยงัดออก เปิดประตูไป ไม่มีใครในลิฟต์ ศพไม่ได้อยู่ในลิฟต์ตัวลิฟต์นึกออกนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในช่องของลิฟต์แต่ศพ
แต่ว่าลิฟต์เนี่ยอยู่ที่ชั้น3แล้วตอนนั้น
ตก ใช่แต่คนกดเนี่ยกดจากชั้น
อ่า
4 ถามว่าผมมองการตกได้2แบบแบบแรกคือตัวเองอยู่ชั้น
ค่ะ
4 แล้วกดลิฟต์ ตัวบานลิฟต์มาขึ้นมาสัญญาณขึ้นมาโชว์ที่ชั้น 4 ปั๊บ ประตูเปิดปั๊บก้าวไปไม่มีตัวลิฟต์
อ๋อ
ไม่อันนี้คือที่ผมตั้งข้อสันนิษฐานแต่
สันนิษฐาน
ผมไม่ได้ให้น้ำหนักนะเพราะอะไรถ้าตัวลิฟต์ไม่ขึ้นมา ศพต้องตกอยู่บนหัวของลิฟต์
อ่า
แต่ศพไม่ได้ตกอยู่บนหัวของลิฟต์ศพตกอยู่ข้างซอกระหว่างตัวลิฟต์กับผนัง
ตบอยู่ข้างล่าง
สภาพคือหัวทิ่ม ผมเลยมีนัยยะอีกเรื่องหนึ่งเลยตั้งข้อสันนิษฐานให้กับวิทยาพิสูจน์หลักฐานฟังแลกเปลี่ยนความเห็นกันว่าผมให้น้ำหนักไปที่ว่า ผู้ตายอยู่ชั้น 4 กดลิฟต์ลิฟต์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตัวเขาขึ้นไปในลิฟต์เรียบร้อย
ค่ะ
ลิฟต์มาค้างอยู่ชั้น
ค่ะ
3แล้วเขาพยายามตะเกียกตะกายที่จะออกจากลิฟต์ โดยการเปิด หลังคาลิฟต์
ค่ะ
ซึ่งมันเปิดได้
ค่ะ
ออกไปปั๊บด้วยความเมา
ค่ะ
ก็พยายามจะปีนลงมาตามซอกนึกออกไหมคุณนก
อ่า
แต่ช่วงที่เขายืนอยู่บนขอบของ ลิฟต์ด้านบน
ด้านบน
หัวทิ่มลงมา ในซอกไงเพราะสภาพเนี่ยหัวเขาดิ่งลงมาขาชี้ฟ้า แล้วถูกหนีบนึกภาพออกไหมครับแล้วขาดใจตาย ก็คือติดอยู่ในซอกระหว่างตัวลิฟต์กับผนัง เสียชีวิต ผมให้น้ำหนักไปที่2ซึ่งพี่สอบถามบอกใช่พี่อาจจะเป็นอย่างที่พี่เพราะว่าถ้าเป็นประเด็นแรก ลิฟต์ขึ้นมา แต่เปิดมาตัวลิฟต์ไม่ขึ้นศพต้องตกอยู่บนหลังคาลิฟต์ ถูกไหมครับแต่ศพติดอยู่ข้างซอกลิฟต์เท่ากับว่าผู้ตายพยายามตะเกียกตะกายออกจากลิฟต์
อืม
ซึ่งมันโห
มันแปลกเนาะ
คือแปลกผมว่าผมไม่เคยเจอผมนั่งดูเฮ้ย เขาจะลงไปยังไงอ่ะ
อืม มันลงไปได้ยังไง
คือมึนมากกับ
ไม่ได้ติดจากข้างในลิฟต์ด้วยติดอยู่ข้างนอกลิฟต์
ใช่ คือซอกลิฟต์ กับตัวผนังตกไปอยู่ข้างเนี้ยแล้วหัวทิ่มสภาพดูเลยครับพยายามจะลงแต่หัวขมำ
อืม
แล้วดิ่งลงไปเลย
อืม
ตอนที่มูลที่ไปถึงยังได้ยินเสียงยังไม่ได้เสียชีวิตนะ
อ๋อ
แต่เราเอาเขาขึ้นไม่ได้แล้วเราหาตัวเขาไม่พบ เพราะเราเปิดประตูลิฟต์ไม่ได้
ค่ะ
จนเรารออุปกรณ์เราจะเปิด แต่เขาไม่ให้เปิด ก็กลัวลิฟต์เขาเสียหาย สุดท้ายต้องให้ช่างมาเปิด เปิดก็เสียชีวิตแล้ว
ค่ะมีภาพข่าวไหมคะ
มีครับ
ไปชมภาพข่าวค่ะ น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้ววันนี้นี่คือจากด้านใน
เนี่ย ถ้าอย่างกี้ตัวลิฟต์เห็นไหมฮะเนี่ยถ้าเป็นตัวลิฟต์ถ้าช่องลิฟต์ไม่ขึ้นศพต้องตกอยู่ข้างบนถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ ดูต่อ
จากแรกอ่อนมากตอนนี้เขาจับ
นี่ฮะก็คือสุดท้ายเขามาเปิดแล้วเราก็ศพจะมีแต่ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้เอาไฟล์ภาพนิ่งมาภาพนิ่งเนี่ยเราถ่ายเนี่ยตอนที่ทีม เคลื่อนไหวไปเนี่ยเราเอาศพขึ้นมาแล้ว กว่าจะศพขึ้นมาได้ยากเหมือนกัน
เพราะมันติดอยู่
เราต้องปล่อยให้ลิฟต์ลงเลยครับ
ค่ะ
ลิฟต์ลงไปที่ชั้นล่างเลยแล้วก็ศพตกลงไป
เพราะว่าจะบนเอาตัวไม่ได้ต้องดันลงมาจากหลัง
ไม่มันกลางอยู่จากนี้เลยครับ
แล้วลิฟต์มันเคลื่อนได้เหรอคะในเมื่อมีคนติดอยู่
ก็นั่นนะฮะคือมันติดชั้น3ก็เลยไม่เข้าใจว่าลิฟต์ที่ติดเนี่ยติดเพราะอิเล็กทรอนิกส์หรือ
เพราะเขา
ผมสันนิษฐานว่า
ติดเพราะศพ
ค่ะ
ประตูลิฟต์นี้เปิดก่อนนี้
คือ ฝ่ายวิทยาการไปคือทุกอย่างมันถูกเคลื่อนก็ยังอยู่เห็นบอกว่าวันนั้นผมคุยกับทางสารวัตรพิสูจน์หลักฐานก็รอวิศวกรเรื่องของลิฟต์เรื่องอะไรก็ นะครับก็เนี่ยสภาพก็คือ หัก
ก็ได้ยินเสียงตุ้ม
ก็ได้ยินเสียงดังตุ้มแล้วก็วิ่งไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่า
นี่ครับคือ
แล้วเรามาทราบเหตุได้ยังไงคะคือมีคน
เราก็เห็น
คือ
เห็น
กลางค่ายอยู่แล้ว
คนพักได้ยิน
อ๋อ
Show, boom, I show
แล้ว reception ขึ้นไปดูแล้วก็
if down. I'm standing here.
มองลงไปอ่ะ
เดี๋ยวพาคนนี้ไปซับอะไร
เห็น ที่ช่องลิฟต์
Boom.
You see him.
นี่ครับนักท่องเที่ยวคนนี้ ได้ยิน
You see, I'm first see.
เนี่ย
First.
เดี๋ยวพี่นุ่นพามันไปคุยกับ
อ๋อ น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้
เนี่ยแหละ
จริงยังมีอีกนะเนี่ย ถึงไม่มีช่วงสัมภาษณ์ก็ไม่เคยจะพอเลยไหมคะ
พอแล้วไม่พอหรอครับ
<laughs> โอ้โหว่าขนย้ายลำบากเลยเนี่ย
ได้ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วผมว่าอยากจะสั่งเลยให้แต่เขาตัวใหญ่นั้นผมจะสั่งให้เขาปกติแล้วพวกผมจะแบก
ทั้งหมดนี้คือเกาะกระแสข่าวค่ะใช้เวลากันเต็มแม็กเลย
เต็มครบเลย
นะขอบคุณ MPK Millennium Phuket จำกัดปรึกษาเรื่องของแรงงานต่างด้าวได้นะคะในซอยฟองจันทร์ซอยข้างตลาดสดเทศบาลเลยนะคะเป็นวันเวนะตรงนั้นสึกเข้าไปปรึกษาเรื่องแรงงานต่างด้าวได้หมดนะคะ 076-212-288 แล้วก็ไม่มีนะ No Name นะคะคลับป่าตองนั่นเองนะคะคงหลายคนคงจะได้ชมในสปอตไปแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่งข้อความเข้ามาทุกช่องทางด้วยนะคะหมดเวลาของเกาะกระแสข่าวแล้วทั้งนกทั้งพี่กอล์ฟลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้เจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ